อันนี้เป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับอ่าวงจรไฟฟ้า หลักๆวงจรไฟฟ้าก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ก็คือเป็นแบบอนุกรมกับแบบขนานนะครับ อันนี้เขามาพามาดูในเรื่องของแบบอนุกรมก่อนนะครับ แบบอนุกรมนี้เขาบอกว่าเป็นการนำตัวต้านทานมากกว่าหนึ่งตัวมาเรียงต่อกัน กระแสไฟฟ้าไหลในทิศเดียวกันตลอด ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียจะทำให้ทั้งหมดดับหมดเลย เนื่องจากว่าที่มันดับหมดเลย เพราะว่านักเรียนจะสังเกตว่าสายไฟเนี่ยมันมีอยู่เส้นเดียวเห็นไหมครับ สายไฟเนี่ยมีอยู่เส้นเดียวเลย ดังนั้นถ้าถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะครับ ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งขาดก็หมายถึงหลอดที่เหลือมันจะขาดไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่าหลอดใดหลอดหนึ่งขาดหลอดที่เหลือจะดับไปหมด มันเหมือนกับว่าอ่าตัวไฟฟ้าเนี่ยสมมุติมันมันขาดไปเนี่ย มันก็จะทำให้แบบไฟมันวิ่งต่อไปไม่ได้ มันสมมุติมาขาดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไฟมันก็จะวิ่งมาแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันเมื่อมันไหลไม่ครบวงจรก็เลยทำให้หลอดที่เหลือเนี่ยมันดับไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่าทีนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปของวงจรไฟฟ้าที่มีการต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็คือจะไล่จากเห็นไหมครับ มันจะมีสายไฟเส้นเดียวที่ต่อจากขั้วบวกไหลมานะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลเนี่ยจะมีอยู่ค่าเดียวนะครับ ไหลมาฟื้อตามเส้นเดียวเลย แล้วก็มาเข้าที่ขั้วลบนะครับ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อมีสายไฟเส้นเดียวนั่นหมายก็หมายความว่านะครับ ค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่ค่าเดียว เขาเขียนว่ากระแสไฟฟ้าเท่ากันนะครับ ในวงจรเท่ากันก็คือ I เท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับ ไอ สาม หมายความว่าไม่ว่าเราจะแอมมิเตอร์ไปวัดจุดนี้ หรือแอมมิเตอร์วัดจุดที่หนึ่ง วัดจุดที่สอง วัดจุดที่สาม ค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเท่ากันทั้งหมดทุกจุดเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ คือในเรื่องของความต่างศักย์นะครับ ความต่างศักย์นะครับ ตรงนี้คือ V เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม นะครับ อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าค่าความต่างศักย์เนี่ยจะยิ่งถูกแบ่งออกไป หมายความว่าถ้าเราต่อหลอดไฟในลักษณะแบบนี้ ยิ่งเราต่อมากหลอด ความต่างศักย์จะยิ่งถูกแบ่ง เมื่อความต่างศักย์ยิ่งถูกแบ่ง นั่นหมายความว่าความสว่างของหลอดไฟเนี่ยจะยิ่งลดลงนะครับ ความสว่างหลอดไฟลดลงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราต่อมากหลอดจะยิ่งลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากความต่างศักย์เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ ครูสมมุติว่าความต้านทานนี่เท่ากัน สมมุติให้ความต่างศักย์ตรงนี้เป็น สิบสอง โวลต์ ถ้าถามว่าความความต้านทานเท่ากันเนี่ย ความต่างศักย์มันจะถูกออกแบ่งออกเป็น V เนี่ย เวลาต่อเราจะต่อแบบขนานใช่ไหมครับ เวลาเราวัดความต่างศักย์ วี หนึ่ง เนี่ยอาจจะเหลือแค่ สี่ สาม สิบสอง นะครับ ก็จะเหลือประมาณ สี่ โวลต์ อันเนี้ย วี สอง ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะวัดได้ สี่ โวลต์ คือมันจะถูกแบ่งออก ถูกแบ่งออกนะครับ สี่ โวลต์ ที่ครูบอกว่าถ้าเรามาต่อเพิ่มอีกหลอดหนึ่งล่ะ สมมุติครูต่อเพิ่มอีกหลอดหนึ่งตรงนี้ อ่า ต่อเพิ่มอีกหลอดหนึ่ง แน่นอนว่าความต่างศักย์ตรงเนี้ยก็ต้องถูกหารมาอีกใช่ไหมครับ จากสี่ อ่า จากสาม หารเหลือ สี่ โวลต์ สี่ โวลต์ พอเราต่อเพิ่มเป็น สี่ หลอด ความต่างศักย์นี้ก็จะเปลี่ยนไปอีก ตรงนี้ก็จะเหลือ อ่า สี่ สาม สิบสอง เนาะ ก็จะเหลือ สาม โวลต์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  เห็นไหมครับ ถ้าเรามาต่อเพิ่มเข้าไปอีก ความต่างศักย์นี้ก็จะยิ่งลดลงไปอีก เมื่อความต่างศักย์ลดลงก็เลยทำให้ อ่า ความสว่างของหลอดไฟนั้นมันลดลงไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่า ในประเด็นต่อมาคือในเรื่องของความต้านทาน ความต้านทาน R จะเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ซึ่งจะเป็นสูตรหลักที่เราจะใช้นะครับใน อ่า เรื่องของวงจรไฟฟ้าตรงนี้ อันนี้นักเรียนต้องจำนะ การต่อแบบอนุกรมจะมีการคำนวณหาค่าความต้านทานคือ อาร์ หนึ่ง เท่าบวก R เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับ หรือว่าเราการเขียนสูตรแบบนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่ายิ่งต่อแบบอนุกรมมากเท่าไหร่ ความต้านทานจะยิ่งเป็นไงครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง คือบวกกันไปเรื่อยๆนะครับ บวกกันไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไป ยิ่งต่อความต้านทานยิ่งเพิ่มนะครับ เมื่อความต้านทานยิ่งเพิ่มอีกก็จะส่งผลให้ความสว่างของหลอดไฟลดลงด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความต้านทานตรงนี้จะแปรผกผันกับกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ อ่า เมื่อแปรผกผันนั่นก็หมายความว่ายิ่งความต้านทานมากกระแสไฟฟ้าจะยิ่งไหลได้น้อยนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับ ตรงนี้ อ่า ในเรื่องของการต่อตัวต้านทานนะครับ แบบขนานนะครับ อันนี้ อ่า เมื่อกี้เป็นแบบอนุกรมนะครับ ตัวมี มี อ่า สายไฟที่ใช้ต่อเนี่ยเพียงแค่เส้นเดียว ทีนี้มาดูแบบขนาน แบบขนานเนี่ยจะเห็นว่าเวลาต่อเนี่ยเขาจะต่อขั้วนะครับ ตรงนี้ขั้วลบ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ ขั้วลบ ขั้วลบ คือขั้วลบเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วนขั้วบวกเห็นไหมครับ อันเนี้ยขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ขั้วบวก ขั้วบวกเหมือนกัน คือมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะต่างจากอันนี้นะ จะต่างแบบอนุกรม คือจะต่อสลับขั้วบวกลบ บวกลบ บวกลบ แบบนี้ไปเรื่อย อันนี้จะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ แต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานเนี่ย ขั้วแต่ละขั้วเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เขาบอกว่ายังไงอีก เขาบอกว่าเป็นการนำตัวต้านทานมากกว่าหนึ่งตัวมาต่อเรียงกัน เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งเสีย จะไม่มี จะไม่มีกระแสไฟฟ้าเฉพาะหลอดของหลอดที่เสียเท่านั้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติ อ่า หลอดที่หนึ่งขาดนะครับ หลอดที่หนึ่งขาดตรงนี้ ถามว่าหลอดที่เหลือยังสว่างไหม คำตอบคือหลอดที่เหลือจะยังสว่าง เพราะว่ามันยังสามารถไหลได้ครบวงจรโดยมาตรงนี้ นี่มานี่ได้นะครับ ดังนั้นหลอดที่สองกับหลอดที่สามเนี่ยจะยังสว่างอยู่นะ ถึงแม้หลอดที่หนึ่งจะดับไป อันนี้ยังสว่างนะครับ อันนี้ดับนะครับ ซึ่งจะต่างจากการต่อแบบอนุกรม ถ้าต่อแบบอนุกรมเนี่ยคือหลอดใดหลอดหนึ่งขาด หลอดที่เหลือดับหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบขนานเนี่ยหลอดใดหลอดหนึ่งขาด หลอดที่เหลือยังคงสว่างนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้มาพิจารณาในเรื่องของกระแสไฟฟ้าความต่างศักย์แล้วก็ความต้านทานนะครับ ที่มันต่างกันนะครับ ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้า I เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม ตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะแยกไหลไปเส้นที่หนึ่งนะครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม คือจะแยกไหลไปคนละเส้น คนละเส้น คนละเส้น ตรงนี้นะครับ จะต่างจากแบบอนุกรมนะครับ ที่กระแสไฟฟ้าจะไหลเส้นเดียวเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ ในวงจรนี้นะครับ ไหลเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบขนานกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะแยกกันไหลแต่ละตัวนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของความต่างศักย์นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของความต่างศักย์ของวงจรเนี้ยนะครับ จะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มีค่าเท่ากันหมายความว่าสมมุติตรงนี้มีความต่างศักย์สิบสองโวลต์ หลอดเนี้ยก็จะมีความต่างศักย์สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ อ่า อันนี้มีค่าสิบสองโวลต์นะครับ แบบนี้มีค่าสิบสองโวลต์ หลอดเนี้ยก็จะมีค่าสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ การที่มันมีความต่างศักย์เท่ากันแบบเนี้ย ความต่างศักย์ในวงจรเท่ากันแบบนี้ นั่นหมายความว่าความสว่างของหลอดไฟสว่างเท่ากันทุกหลอดนะครับ เนื่องจากมันมีความต่างศักย์เท่ากัน ความสว่างของหลอดไฟจึงเท่ากันทุกหลอดเลยนะครับ ในการต่อแบบขนาน ซึ่งจะต่างจากการต่อแบบอนุกรมนะครับ ถ้าการต่อแบบอนุกรมยิ่งเราต่อมากขึ้น ความต่างศักย์จะยิ่งถูกเฉลี่ยไปมากขึ้น เมื่อเฉลี่ยไปมากขึ้น เลยทำให้ความสว่างของหลอดไฟลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานนั้น ความต่างศักย์เนี่ยเท่ากันทุกหลอด ทำให้ความสว่างของหลอดไฟเท่ากัน ดังนั้นครูถามว่าในบ้านของเราเนี่ยควรจะต่อแบบไหนครับ แบบอนุกรมหรือแบบขนาน คำตอบนะครับก็คือในบ้านของเราควรจะต่อแบบขนานนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ความสว่างของหลอดไฟในแต่ละจุดในบ้านเนี่ยสว่างเท่าๆกันทุกหลอดนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปคือในเรื่องของประเด็นของความต้านทานนะครับ ประเด็นของความต้านทานนะครับ ก็คือ อ่า ความต้านทานนะครับของวงจรขนานเนี่ยจะได้หาได้จากเศษหนึ่งส่วน R เท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม นะครับ ต่างจาก อ่า การต่อวงจรแบบอนุกรมนะครับ ถ้าเป็นแบบอนุกรมเนี่ย R ของเราจะเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับ จะมีสูตรที่ต่างกันนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของวงจรแบบอนุกรมกับวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปออกข้อสอบบ่อยนะครับ ในเรื่องของการการดับการหว่างสว่างของหลอดไฟนะครับ อ่า หรือว่าในเรื่องของความสว่างนะครับ ความสว่างของหลอดไฟถ้าแบบอนุกรมเนี่ย ความสว่างจะยิ่งลดลงเรื่อยๆ ถ้าแบบขนานความสว่างของหลอดไฟจะเท่ากันในทุกหลอด ในเรื่องของประเด็นของกระแสไฟฟ้า ถ้าแบบอนุกรมกระแสไฟฟ้าจะเท่ากันทุกจุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าสายไฟมันมีเส้นเดียวนะครับ อ่า ก็คือเราก็จะต่อแอมมิเตอร์ประมาณเนี้ยในเส้นเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบขนานนั้นนะครับ แอมมิเตอร์เราจะสามารถต่อตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลในแต่ละจุดนั้นไม่เท่ากันนะครับ แต่ส่วนที่เท่ากันเปลี่ยนมาเป็นอะไรครับ มาเป็นความต่างศักย์ ถ้าแบบขนานความต่างศักย์จะเท่ากัน แต่ถ้าแบบอนุกรมความต่างศักย์จะถูกแบ่งเฉลี่ยไป ในเรื่องของความต้านทานนะครับ ในเรื่องของความต้านทานถ้าเป็นแบบอนุกรมนะครับ เราเอาความต้านทานรวมของเราจะได้ว่า อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม หมายความว่ายิ่งต่อความต้านทานยิ่งเพิ่มขึ้น ความต้านทานยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ คือเราต่อมากเท่าไหร่ความต้านทานจะยิ่งเอาไปบวกบวกบวกเพิ่มขึ้น อันนี้ถ้าเป็นแบบขนานนะครับ ถ้าเป็นแบบขนานเราจะเห็นว่ามันเป็นเศษหนึ่งส่วน R เท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม หมายความว่ายิ่งเราต่อมันจะยิ่งเพิ่มตัวหารมากขึ้น เมื่อยิ่งเพิ่มตัวหารมากขึ้น หมายถึงความต้านทานจะยิ่งลดลง มันจะตรงข้ามกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะตรงข้ามกันในหลายๆค่า ถ้าเป็นความต้านทานแบบอนุกรม ยิ่งต่อความต้านทานยิ่งเพิ่ม ถ้าแบบขนานยิ่งต่อความต้านทานจะยิ่งลดลงนะครับ ครูเสียเวลาอธิบายในส่วนนี้นานหน่อย เพราะส่วนนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากมากนะครับ ก็อยากให้นักเรียนฟังซ้ำตรงนี้หลายๆรอบนะครับ ถ้า ถ้าเข้าใจ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจสิ่งที่ครูพูดเนี่ย นักเรียนจะสามารถใช้ความรู้นี้ได้จนถึงระดับมหาลัยกันเลยทีเดียว